สวัสดีครับ คลิปท่านเห็นอยู่ครับเป็นคลิปของหลวงพ่อต้นกล้าดาวเรืองเกษตรล่ำซำนะครับ ต้นกล้าที่ท่านเห็นที่ผมจับอยู่นี้ครับเป็นต้นกล้าที่พร้อมจัดส่งเลยนะครับ ต้นกล้านี้อายุได้15วันแล้วนะครับ ท่านผู้ใดนะครับที่ต้องการต้นกล้าดาวเรืองนะครับช่วงนี้ของผมทำไว้ มีทั้งหมดเป็น2สายพันธุ์นะครับมีสีทองส้มนะครับ ซัมเมอร์012นะครับแล้วก็สีเหลืองไข่ร็อคโค่เยลโล่นะครับ ซัมเมอร์012เช่นกันนะครับทั้งสอง ตัวทั้งสองสีนี้เป็นรหัสใหม่ของผมนะครับเป็นตัวซัมเมอร์012ซึ่งเหมาะกับช่วงฤดูร้อนนะครับที่อากาศร้อนจัดมากนะครับแต่ว่ามีฝนลงมานี่จะยิ่งชอบเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวซัมเมอร์012นี่จะเป็นสายพันธุ์ที่เหมาะกับฤดูร้อนเป็นช่วงเดือนเมษาของประเทศไทยเรานะครับ ช่วงนี้นะครับถ้าเพื่อนผู้ใดลงนะครับ ลงตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนนะครับจะออกดอกนะครับประมาณวันที่15พฤษภาถึง20พฤษภานะครับช่วงนั้นจะเป็นช่วงเทศกาลวันวิสาขบูชานะครับซึ่งเป็นเทศกาลสำคัญของทางศาสนาพุทธบ้านเรานะครับซึ่งช่วงนั้นดาวเรืองจะขายดีทุกๆปีเลยจากการสำรวจของผมนะครับในช่วงระยะเวลาหลายๆปีที่ผ่านมานะครับดาวเรืองจะมีราคาค่อนข้างแพงนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนาแล้วก็กรกฎานะครับ ทำไมดาวเรืองมันถึงมีราคาแพงในช่วงนั้นนะครับเนื่องจากว่าสภาวะอากาศช่วงเดือนเมษายนนี่จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะปลูกยากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ใดนะครับซึ่งมีกำลังทรัพย์พอนะครับหรือว่ามีกำลังน้ำนะครับสำคัญเลยครับคือระบบน้ำนะครับถ้าท่านผู้ใดครับไม่ขาดน้ำนะครับบริเวณที่ท่านปลูกมีน้ำที่ค่อนข้างดีนะครับผมแนะนำเลยว่า ท่านลงดาวเรืองไปเลยนะครับราคาดีแน่นอนครับ ท่านผู้ใดอยากได้ราคาปังๆนะครับช่วงเดือนพฤษภามิถุนาและกรกฎาลงดาวเรืองชุดนี้ครับตัดยาวๆครับตัดประมาณ 10-15 มีดเนี่ยท่านได้ราคาดีอย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ใดสนใจนะครับต้นดาวเรืองของเรานะครับต้นละ1.50 บาทนะครับ1ถาดที่ผมโชว์ให้ท่านดูอย่างนี้ครับ มี288ต้นนะครับ ต้นละ1.50 บาทนะครับตัวนี้เรามีการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับช่วงนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษหลายๆอย่างนะครับท่านผู้ใดสนใจนะครับลองโทรหาผมแล้วก็แอดไลน์หาผมด้วยเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างที่ผมโชว์อยู่ณตอนนี้นะครับหรือท่านผู้ใดนะครับมองไม่ค่อยชัดมองไม่ค่อยเห็นเตรียมตัวจดได้เลยนะครับ โทรศัพท์หาผมนะครับ081นะครับ6560129นะครับต้นกล้าดาวเรืองของเกษตรล่ำซำนะครับเป็นต้นกล้าที่มาตรฐานนะครับต้นโตนะครับเนี่ยครับท่านสังเกตดูว่าขนาดผมเอามือสะบัดไปนี่คือใบเขานี่จะใหญ่มาก ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูใกล้ๆเลยครับว่าต้นเราแข็งแรงจริงนะครับเป็นต้นของจริงทั้งหมดเลยนะครับ ต้นกล้าที่ผมโชว์ตอนนี้ครับต้นอายุ14วันนะครับซึ่งตัวเมื่อกี้นี้อายุ15วันต่างกันแค่วันเดียวครับแต่เห็นไหมครับว่าความแตกต่างของต้นกล้านี่สวยมาก ต้นกล้าผมนี่สูงประมาณ10เซนแล้วนะครับต้นไปถึงปุ๊บก็คือพักไว้แค่1วันนะครับพร้อมปลูกได้เลย1ถาดเราก็ส่งนะครับเราไม่มีขั้นต่ำนะครับมีขั้นต่ำก็คือส่งเป็นถาดเลยเราจะไม่มีการถอนต้นออกจากถาดเด็ดขาดเราส่งให้เป็นถาดแบบนี้เลยนะครับเพราะว่า ผมได้ออกแบบกล่องที่จะใส่ต้นกล้านี้เป็นกล่องมาตรฐานนะครับเราจะส่งทั้งบริษัทเคอรี่นะครับทั้งทางไปรษณีย์สามารถจัดส่งได้ทั้ง2รูปแบบเลยนะครับถ้าผู้ใดอยากให้ผมจัดส่งทางไหนบอกมาได้เลยถ้าท่านผู้ใดไม่สะดวกที่จะโอนก่อนผมมีระบบการเก็บเงินปลายทางนะครับแต่ถ้าจะมีการจัดส่งโดยการโอนให้ผมก่อนผมจะมีราคาโปรโมชั่นพิเศษลดให้อีกต่างหากนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องไปเสียค่าจัดเก็บเงิน COD ให้กับทางบริษัทเคอรี่หรือบริษัทไปรษณีย์นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ใดครับสนใจนะครับต้นกล้าดาวเรืองพร้อมปลูกเลยนะครับจากนี้ไปจนถึงวันที่จากนี้ไปถึงสิ้นเดือนเลยนะครับวันที่ผมมาถ่ายทำวันนี้คือวันที่ 20 มีนาคมนะครับปลูกช่วงนี้ออกตรงกับวันวิสาขบูชารับราคาดีๆจากหลวงพ่อต้นกล้าเกษตรล่ำซำสำหรับท่านผู้ใดรีบโทรมาสั่งจองเลยครับผมมีออเดอร์ส่งทุกๆวันเลยหรือถัดไปนะครับถ้าท่านผู้ใดยังเตรียมดินหรือว่ายังทำการ เตรียมดินยังไม่เสร็จสรรพเรียบร้อยครับผมยังมีต้นกล้าอีกหลายๆรุ่นครับอย่างเช่นต้นรุ่นนี้ครับ นี่อายุเราได้5วันแล้วนะครับต้นกล้าเราเริ่มโตแล้วนะครับเริ่มโต อายุต้นกล้าที่ผมส่งจะต้องอายุประมาณ15วันเท่านั้นจะต้องเป็นต้นที่สมบูรณ์เท่านั้นครับเราถึงจะจัดส่งให้นะครับเพราะฉะนั้นท่านยังไม่สะดวกตอนนี้ก็ถัดไปผมจะมีต้นกล้าทุกๆรุ่นเลยนะครับ โทรศัพท์มาสอบถามได้ว่าผมมีออเดอร์ส่งวันไหนได้บ้างนะครับต้นกล้าของเรามีค่อนข้างเยอะนะครับผมมีโรงนึงนี่อยู่ประมาณ 300,000 ต้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ใดจะออเดอร์เท่าไหร่เราจะส่งได้ถ้าท่านผู้ใดครับสั่งผมเป็นจำนวนมากนะครับประมาณ 10,000 ถึง 20,000 ต้น ผมจะเดินทางกับทีมงานนะครับไปส่งท่านด้วยตัวท่านเองนะครับไปถึงเราจะมีการพบปะพูดคุยกันแนะนำวิธีการปลูกนะครับจะมีการแนะนำการเตรียมดินการเตรียมระบบน้ำการใส่ปุ๋ยการฉีดยาแบบไหนนะครับการ รูปลักษณ์การปลูกเราทำขั้นตอนการทำยังไงโรคภัยไข้เจ็บ เป็นแบบไหนบ้างหรือว่าให้ผมไปดูแปลงที่ท่านปลูกอยู่ณปัจจุบันนี้ จะต้องบำรุงอะไรต่อไปเดี๋ยวผมจะไปบอกวิธีการที่เป็นวิธีการคร่าวๆนะครับ สำหรับการปลูกดาวเรืองในขั้นต่อไปนะครับท่านผู้ใดสนใจครับปลูกจำนวนมากรีบติดต่อหาผมโดยด่วนทันทีเลยนะครับ081นะครับ656 0129หรือแอดด้วยเบอร์ ID Line ที่ผมขึ้นอยู่ณเวลานี้นะครับแอดหาผมได้เลยนะครับ สำหรับผู้ใดสนใจรีบเลยครับขอบคุณครับ